สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ได้กับข้าวเย็นเป็นหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะ แล้วก็แหนมย่าง2ไม้กับ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆ นี่ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะ ข้าวเหนียวแบบ ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ หมกหน่อไม้ ของโปรด แหนมย่าง เข้ากันมาก แบบ เน้นๆหมูสามชั้น แซ่บอีหลี ข้าวเหนียวแบบร้อนมาก ขอเน้นคำใหญ่ๆเลยนะ ตามด้วยแหนม กินดอง อร่อยมาก ข้าวเหนียว จุ่มคำใหญ่ๆโตๆกันเลย จ้า อร่อยมาก เดี๋ยวจะขอเพื่อนๆไปกินต่อนะ คลิปนี้ก็ใครชอบนะคะก็ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยให้เพจป๊าป๊าเลโก้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ